สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยว วันนี้เราจะไปขึ้นภูลังกาเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศ จะมีหมอกหรือเปล่าเราจะเจอหมอกหรือเปล่าหรือว่าจะเจอ แดดจะเจออะไรเดี๋ยว เราไปกันเลยโอเค แต่นี่ก็คือเสบียงของเราเดี๋ยวดูดิ นี่ก็เตรียมของนะเพื่อจะเราไปขึ้นภูลังกา ขนม ก็เป็นถังครับผม ที่จะเป็นยังไงเดี๋ยว เราไปลุยกันเลยแต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะเพราะว่าสิ่งสำคัญต้อง มีน้ำ นั่นแล้วเราก็พามาถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวแวะกินข้าวนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่มาแวะกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะโอเคครับ เดี๋ยว ก็มาแวะกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปภูลังกาเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนี่ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าจะเป็นไงตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วเดี๋ยว กินข้าวก่อนโอเคครับ
ผัดต้นหอมใส่หมู เนี่ยต้นหอมอ่ะ ผัดหอมหอมใหญ่ใส่หมู อร่อยไหม เดี๋ยวรอนั่นมากัน
44,000 ยอด แหมล้านตายอ่ะ
อืมพอมาละ
จะได้กับความรู้ เราเต็มของเรากันนะครับผม ก็คือเมนูเรา เราจะมารีวิว เมนูของเรานะครับแต่ละอย่าง
ยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่ง
ครัวอัมพรครับแวะมากินได้ครับที่จุนนะครับ